อย่าไปดูว่าเมื่อไหร่มันจะหายเศร้า เมื่อไหร่มันจะหายหมอง ดูลงไปสิทำใจสบายๆดูสิ แกจะหมองได้นานแค่ไหนแกจะเศร้าได้นานแค่ไหนดูเข้าไปตรงๆอย่างนี้เลยนะ หัดรู้อะไรที่มันซื่อๆตรงๆบ้าง แล้วก็ เราจะเห็นความจริงอะ ไอ้สิ่งที่ไม่ดีความทุกข์ทั้งหลายในใจ กิเลสทั้งหลายในใจ ถ้าเรารู้มันตรงๆรู้มันอย่างเป็นกลางไม่ได้เกลียดมัน มันจะกระเด็นหายไปทันทีเลยนะ จิตที่มีความทุกข์ในใจได้นะเป็นจิตชนิดหนึ่งเรียกว่าจิตที่มีโทสะเป็นรากเป็นฐานนะ เพราะฉะนั้นจิตที่มีราคะนะ มีความสุขได้นะ แต่ถ้าใจเราเศร้าหมองเป็นทุกข์แล้วก็ให้รู้เลยว่าจิตกำลังมีโทสะอยู่ ถ้าจิตมันมีโทสะจิตมันเศร้าหมองมันเป็นทุกข์รู้มันตรงๆ พระพุทธเจ้าท่านก็สอนนะ ว่าเวลา มีความสุขก็ให้รู้ เวลามีความทุกข์ก็ให้รู้นะเฉยๆก็ให้รู้ภิกษุทั้งหลายจิตมีโทสะให้รู้ว่ามีโทสะ ไม่ใช่ให้ละ แต่ให้รู้